เตือนภัยสายส่องฮะเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทยพีบีเอสเล่าให้ฟังครับสายส่องที่ว่านี้ฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูครับบางทีเนี่ยเรากำลังไถฟีดอยู่ฮะ ผมปรากฏว่าตามเพจต่างๆอยู่นี้นะ รูปแบบการนำเสนอของเขาเนี่ยคือว่าเขาจะมีการเขียนข้อความครับและมีการโยงให้ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ นั่นหมายความว่าบางทีเนี่ยใต้คอมเมนต์นั้นจะมีลิงก์อยู่ครับ ทีนี้ผมไปเห็นนะฮะว่าเพจของสภาองค์กรผู้บริโภคครับเขาเตือนฮะ ให้สายส่องทั้งหลายครับว่าคุณจะส่องดูภาพดูคลิปดูข้อความอะไรต่างๆนั้นนะเพราะบางทีเนี่ยผู้ก่อเหตุมักจะมีการพาดหัวอะไรแบบให้มันยั่วยวนน่ากดเข้าไปเหลือเกินและพอบอกว่าเป็นลิงก์ครับนั่นหมายความว่าบางทีแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุอาจจะไปสร้างเพจอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็ลวงให้ผู้เสียหายเนี่ยกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วลิงก์นั้นเนี่ยผมก็เคยเตือนบ่อยนะครับว่าโอกาสที่จะมีการฝังมัลแวร์ หรือว่าสปายแวร์เพื่อที่จะไปล้วงข้อมูลของผู้เสียหายนั้นสูงมากครับเมื่อไหร่เขาสามารถรู้ข้อมูลได้ครับเขาจะเอาทุกอย่างที่อยู่ในมือถือคุณไปได้หมดเลยและยังสามารถสะกดรอยเฝ้าดูเฝ้าติดตามและโอกาสที่คุณจะถูกโอนเงินจากบัญชีธนาคาร ภายในมือถือคุณนั้นออกไปที่บัญชีม้าก็มีสูงมากแต่เมื่อไหร่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ โอนไปแล้วปุ๊บจดจำทันทีครับว่านั่นเป็นบัญชีบุคคลหรือว่าบัญชีบริษัทกันแน่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลให้สันนิษฐานไว้ว่านั่นคือบัญชีม้าคุณต้องรีบแจ้งธนาคารโดยด่วนนั่นคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ต้องทำเดียวกันนะครับคือว่าคุณต้องแจ้งไปที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com โอกาสที่จะได้เงินคืนสูงมากครับว่าเมื่อประสบพบเจอแล้วรีบแจ้งทันทีนะครับและว่าใครต้องการให้เรื่องราวคุณนะครับเป็นอุทาหรณ์แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนหรือว่าสถานีประชาชนยกกำลัง3นะครับ